คนเราทุกคนเนี่ยควรจะยอมรับนะครับในเพศสภาพนะครับมนุษย์ทุกคนมีสิทธิ์เลือก
สังคมเนี่ยเปิดกว้างมากขึ้น ยอมรับมากขึ้นในเพศหลากหลายทำให้เพศหลากหลายที่อาจจะต้องเคยหลบซ่อน สามารถเปิดเผยได้มีความสุขมากขึ้น
เรามีความแตกต่างอยู่แล้วทำอย่างไรถึงจะแตกต่างได้อย่างมีความสุขสุขภาพดีทั้งกายและใจครับ
SX Talk Series 2024 Healthy Pride หลากหลายอย่างมีสุข กิจกรรมภายใต้งาน Sustainability Expo 2024 โอบรับความหลากหลาย ค้นพบความสุขทั้งกายและใจด้วยหัวใจที่เท่าเทียม กับงานเสวนาที่ชวนทุกคนมาร่วมเปิดมุมมองกับหลากทัศนะ พร้อมคำแนะนำจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ที่จะทำให้ทุกคนเข้าใจความหลากหลายอย่างมีสุข
ต้องเรียกว่าเป็นการจุดประเด็นใหญ่นะครับเพราะว่ามนุษย์เราทุกคนเนี่ยควรจะมีสิทธิเสมอภาคและเท่าเทียมกันตอนนี้มีคำว่า gender equity ก็หมายความว่าเพศทุกเพศควรจะเท่าเทียมกัน
ทำให้น้องๆ อย่างน้อยก็ได้มีช่องทางให้รับทราบว่าเรามีกลุ่มแพทย์ที่จะช่วยดูแล สามารถข้ามเพศหรือว่าอยู่ในลักษณะเพศหลากหลายได้อย่างมีความสุขแล้วก็ปลอดภัยค่ะ
ความหลากหลายเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วในสังคมนะครับและความหลากหลายทางเพศก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งบางครั้งความต้องการนั้นยังไม่ได้รับการตอบสนองโดยสังคมฉะนั้นการที่สังคมมาให้ความสำคัญมาเรียนรู้เรื่องนี้ร่วมกันผมว่าน่าจะทำให้สังคมเราน่าอยู่มากขึ้นแล้วก็คนที่มีเพศหลากหลายเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีมากขึ้นครับ
อยากจะให้ Pride Month เกิดขึ้นกับทุกๆวันเป็น Pride Day เป็นความภาคภูมิใจของทุกๆคนไม่ว่าคุณจะเป็นเพศชาย เพศหญิงหรือ LGBTQ ก็ตามนะคะเพราะว่าเราเชื่อว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนให้สังคมของเราอะค่ะสมบูรณ์แบบ แล้วก็เติบโตอย่างสง่างามแน่นอนค่ะ
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน